เราสีท้าเราอ่ะใชมึงดูซิมึงดูขอพูดมอกต้นเชือกว่ะเออน้ำพอจ้อยหานเลยนาสงสารเลยน่าสงสารไทยไอ้จอยบอกเลยหมดหมดแม่นบอกไอ้หมด กูกินน้องแล้วให้ให้สงสารให้กลัวก่อนวะเดึกดื่นถึงคืนกับขับรถไทยชิ่งเมื่อชมขบวนบ้านแม่นบอกไอ้หมดเมื่อคืนนี้แต่คนกับแบบว่าคนเอามีกันพิภพลาดเนาะ ไก่บ่เว้าไ่อรู้จักอะไรการเเวะไห้น่ะตัวแต่กะมันเเวะเป็นของมันนะมันเเวะมันจะเป็นของมันทั้งคอแม่ยัอมไ่ได้ปั้นไห่ไม่ใช่เราไปจุดมันถ่ายหน้าสะ ใา่แล้วนาก็มีในดินดอนต้นหญ้าต้นี้งนะถ้าแปลว่าเป็นของขอของแม่ของแม่แต่เพคนปันให้จังได้คนฟันให้คนฟันกันยังคนปันกันเป็นพู้ไทยพูดมนมีเด็กนาเลี้ยงเป็นเป็นน้าพ่อแม่คือเก่าเป็นน้าพ่อแม่ครับเด็กนาแล้วก็เลี้ยงเพิ่นท่านเลยโดยเฮ็ดกินน้ำกันเนาะแ็เป็นแบบไฟเลี้ยงนะไฟคือว่าชุ่มคอยอยู่สองคนนี้กับไฟกันเลี้ยงเพิ่น ไปนั่นเข้ากันนี่ไปทำรื่นี่มากคุบแต่ชองานจะค่อยแหละผักกระดิ่งใหน่ากระเลี้ยงพอมยังมีไยนอกมากคุบเวิมาดิ่นี่มันบ่มียังไรเนาะทำเราบนปั้นทันเบาปั้นกับชุดแรกเสมอถ่ายบอยมาดบวิ่งยังดินมูลดินมั่งดินพอดินแหนเนาะมี่แต่ดินมูนมั่งพอม่นแนตัวเองอ่ะบ่มียังเลย อยู่แต่ลำพังผัวบกูเอาแต่จีเาผัวอืมปนกันเยเนาะช่วกันมาห้ามักกันหานายู่นั่นแล้วห้าสิเป็นหงย่งกับผัวกับผ้ากันชาช้าน้ำกันโตเป็นแม่ิ่งทานมาเงินได้เท่าไรกับโตเป็นผู้เก่ทานว่าจะกนก็บอ้นี่่าเงินค้ากับบจัก เราอยู่ใช้อยู่ยาแล้วมันชิดชาเข้าขั้วได้ยังไงบอกร้างแล้วก็เอาเหล่าข้าวปาปวงไปหานอนห่างทางถนนอยู่ใช้กันนอนได้บัดค่อยเจอยอมบอกกับบอกว่าเราเป็นผู้ชายนะใครเนี่ยเป็นย,ยิ่งนี่นนเชียมันใช้บวมไหยพ่อแม่ พูทิศก็ตาคอยผู้นี้เนี่ตีจนจะสตายก็ไม่ได้ลาบคอจะดึงเอาโอ้ยผู้นั้นตีได้ตีแล้วบอกอัไกับบพัารกผู้นี้หาเมาผู้นึ่งอะไราดีเมาอะไรจันบอเมามันเจ็บนกแต่ตัวเองทั้งให้ทั้งห่อวได้จะดึงเอาหอดมาตีมันตีแบบนี้หละเอวบุพาตีบนฮะอนแมันาดอดอกรุงเทพ ไอ้ฟันเห็ดกินปากเลือดออกหมดเลยจ้ะยังบ่ล่ะช่างช้อนแล้วก็ช่างช้อนไหนว่าง่ายๆนะให้เจ้าว่าวให้จอยว่าอนุญาตให้เราแบบว่าบอกขอได้เป็นที่ประมาณนี้นะให้เราบอกขอพอให้ก็ให้เนาะคอยบอกให้เราปุ๊ดแล้วตั้งใจมาขึ้นเราโหกมาเนาะคอยเลิ้ยงหารคือสิบแต่ย่านติ๊ดีดียวยังไงมีแต่ตัวข้างย่านกันนะ จะพัวฮะกับญาติญาติเมียมาอันเมียญาติพัวเนี่ยบ่มีโชคดีนะบ่เบิ่งเลยวมีแต่ว่าอันล่ามาเล่ามาอะไรปกตีพัวคิดมาเล่ามาต้มโต้และโต้คิดจได้ก็ได้นะเน้่คิดแต่ว่าจะได้ก็มาห็นก้มเหงแล้วได้ก็ได้เพราะนั้นเนาะว่าแต่เล่าบุ๋มีทางไปคิดว่าเล่าบุ๋มีทางไปคือว่าสิบอกความลับไอ้ย้อยเด้อ ว่านี่แล้วว่าสิมาส่งใหท่านเจ้าเราได้ว่าสิป้าเราคันบกเีย็นนะคอยก็บอกให้เล่าเราที่บ้านนะบอกให้เล่าว่าคันว่ามันกลับไปแต่เราต้องเล่าว่าเปิดเผยบ่ท่านเจ้ายัางเมาอยนะู่นี่คอยบอกมมนะบอก,บอกเอาเจ้า,จา,านี่คอยก็ไม่ได้ห้องไม่ได้ขอเจ้าเจ้าเป็นผัวเจ้าเป็นเมียคอยเฮ้งป้าได้ให้ไล่เล่านี้โรดก่อนละ ไม่ต้องรับเอามันเป็นขนาดนั้นพ่นเนตจะบอกเนาะแล้วก็เล่ากันยังบอกว่าเอาไปชุกเฉินอยแล้วหมักไปหมักเอ้อหมดแล้วแพงได้เลยเนาะจนให้โทษแต่ว่าเอ้อหมดนี่แล้วยาเหล่าได้เลยสร้างชาดิฉันมันขึ้นยนเหล่านี่โอ้ยพะเหล่าเกาวป่ามันยังมาอยู่เงื่นงาหมีเท่าไดมันกี่จังคนเมาเนาะือกินจอเมาแล้วก็แบบว่สิบกับบริฮีนะ กระเป๋านะคะาาจุกออกนูุก็จุกอ้าเลยแต่ว่าคนเด็งหน่อยเด็งหนุงหวานมันเหี้ยมันอะไรนะเขาก็เก็บอ้าแล้ว<อ>ก็บิดปูตัวอ่างเลยดีนะตายตนเอาตายตนพี่<า>ตดนนอกนี่นะครอบครัวกับมัน เราดีขนาไหนเขอะเราดูอยอะไรกินหมดนี่คันเราบกินเราเราดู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 เป็นคนดีคันบกินเราไปหลา้นไหพาเรอไปหานมงาได้พากันไปกินรับนาเลารบปลาไระเบนกนปลรนกินรนาระเนลาเบนกินลกรมันิเบนลิเนินาะเนกรนกินากเีกินเหนล้กากเียินปลกินลากินกระนกิะเบ้าเบรืเนกินกาเบ้าน เอ็ดหน้านี่ดำหน้านี่ยังไปเอามันเอาเลรานะยังยังไปปะอันดำหน้านี่ไปเอานอกมันเมาความถูกของคอยเบิ่งมันเราเออแล้ว่าก็นอะไรรถชนรถเยียบมันนอนอันข้างอันถนนนะหมูกระบอกให้ไปเอาแล้วก็ปะให้ปะหน้าดำหนูให้ยังไปเอาเนาะ อันเมามันเมาโ้นัอยู่หันไปนั่นอยู่หันนาะไปนั่ไปนั่บ่นนงแ่่วัน้จกระพอ้นไวเดยกคนเมามันกระบอกพิษเพาเาถูกนามันมันเมามาก้ะมันนาม้วนแต่เฮานี้แล้วมันอุกอุกได้เวลาเมามานะเาเ่ยังบอเขาใจบอเขาคือเนาะเนาะ ่ะพี่ช่างตกเข้าตกออกผู้เชื่อนี so> ่พุ่นอ้าเดี๋ยวๆอ้าวไม่ได้ว่าเจาอบรมอบรมบาดนี้เนาะพากันอบรมให้วานอบรมกันอยู่าขึ้นมาเฮาก็สิอบรมนําบ่ให้เรากินดก็ได้เพิ่นกระทบบ่ให้กินกเดี๋ยวเราลอยไปกินเนาะเออเงินนกระเป๋ามันมันสิให้าค่อยบอกให้ผู้ให้มันเก็บไว้อเงินหาคู่กบ่ต้องให้มัน ว่ามันก็ังเอาหาเนาะอย่างเราเองมีเนาะเรากอาหาแล้วมันลอยไปส่เหล่ามชสามมันเอาเงินไใช้กับบอเงินนะกเบไปสู่การนม่าเมาเลยมันก็ว่าวู้ดเลยนะงููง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 งัอู เราดูแน่ว่าบูน่ว่าแล้วบูน่่าังแล้วเรว่าเลยแล้ว่ับแลาวจนงอกมันเง้าในลำหนังนี่แล้วนี่เลยน่องกับบมีวันชื่นใจดอกี่นได้อยกุกพ่อคอยว่าอะไรกันมีความดีมากกับใครนี่มันเมาแต่มันเมาเฮิร์นก่อมาเนี่ยรจกินล้วก็กินมันมีเงินด้วยเ็กน้เงินวในกระเป๋านี่ฮะทมัน็ได้กินล้วเนาะ หัวองไรเงาไปเลยแหละขันมาอ่าอยู่ไหนครบ่มีเงินเปล่าขาวหาพันกับเอาเงินเปาเขาวนั่นแหละมันกินเงาบัวฮาบีอะฮายังเปล่าเขายังมากินมันบ่มใหม่บ่ทองไส่มันก็จะทามนะมันกินได้จังไงบ่มีเงินแน่นแล้วค่อยว่าบ่มานนีนคอยยอมอันปวดเอาเง็นจุดเอาเงินมวก็ะช่วงเนาะบ่มีเงินแล้วก็ะบุมีกินอืมมันมีเงินยุ่งละเช้อคนนี้บ่มีช่างเลยบนมีช่วงมันมีเงินแล้วกระเป๋าบ่ม hay sĩ hàm bằng sợ sĩ hằng mà hằng chạy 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 hằng จุกอยู่ในเตียงนี่มันจุกอันออกจุกเข่าอยู่เงินมันนะมันกเ็เหี้เลยสามกระบาดเนาะอันน,นี้อยู่นี่อย่างไรลูกจนญาติพี่น้องเนาะอ๋ออันนี้เาคนอื่นนันตี้เขาเก็บแล้วคนอื่นมันเป็นอย่างงี้นี่มันอุกใจทันผู้ชาย,ยนี่เข,ขาชาิปล่อยว่างมันจะเป็นอะไรก็เป็นคือถ้าอยู่เป็นอะไรก็ได้เนาะ ผู้ใช้นะคนี่เพราะว่ามันมันบ่มีในในเสียนะอันนี้มันเป็นไหมยิ่งเนี่ยมันเกินจะเก็บอะไปไรนาะ้ายเจ้าก็เนาะคิดถึงกันบ้างคันมาอยู่แนวนีิ่งมาอยู่ดีงามค่คยเน่มาช้นมาช้าแต่ยังดี อันนี้มาเมาอันนี้กูมือกูมืออนี่คอยตายโลดคอยนีอะไรอยู่มือปนมาเมากูมือกูมือให้คอยเห็นนี่ไง้รคอยตายโลดยังะไรอยู่บ้านเมืองคนเนาะโอ้ยไอ้บรถเลยหนองน้ำบุญีไก่หนิไพ่โบ๊ทปีการนี่เนาะนอนอยู่นั่นนะกลางทางค่ะขี้บุชายมันรถโดราณมาปีลกเดเต็มบ๊ดหน้าตามือเท่านั้นแหละไอ้ มันนะบ่อไอมันกินแล้วมันม้วนอย่างไรร่ากายทางกับผู้นั้นกายผู้นี้เบิ้งผู้นั้นกายเบิ้งขาว่าลูกใครด้ลูกใครด้เอื่อไปบ้านทางแซงเมาอยู่ตามทางดำเขาก็มานั่งนั่เมาเลยตั้งชติได้กับบ่อให้รอกี่นายกินอยู่ในเรื่องนี้เออคันกู้จะกินแล้วกินนั่งกินอยู่ในเรือนนี่บ่ต้องพวงนะบ่ต้องไปทางใดอ่ะใครหนนี่กินเมาแล้วพัดพวงไปหาด่าเด็กหน่อยหาด่าบูด่ามายกด่าบดขู่คน บางทีเขาเตะกต่ม่เขาหุนเขาเปิดเนาะเอออันน um ี้บร e> um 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 ิชชนลงไปอืมถ um> ูกมันมาแล้วมันจะงอมแล้วเบอกนอนกอนบ่ได่ายคือพอผูกไว้คือเนี่ยลูกบริจาคความผูกผูกแล้วให้โปอีเบผูกแล้วผูกอยู่ในห้องหนังเคยผูกแล้ว เคยผูกเคยผูกแล้วเพิ่งชู้โชว์มากทั้งนั้นชูโชว์ผูกคอนเนอร์แหละแต่ว่าบอสได้อันอยู่กรุงเทพมาแต่ว่ามันใช้ล้วนๆมานะแล้วมันก็ถอดออกมันก็นี้ผูกในช่องเครือผูกแล้วมันบอกไ้ยินทางกันต่อคนเดียวนะเน้นสองแก่วผูกใช้โชว์ก็บใช้ใช้โชว์ก็บวายุเรียว่ามันไปแล้วก็นี้ไปผูกทั้งทั้งใช้มันไปอยู่่ะมันจังได้ลงมาอีกนั้น มึงนองตบไปทาเลียงหมูเลียงมาตามดกบไว้แล้วกรับมาไหกแลก็มากระยุกเราตอนนั้นะกระยุกมาฮ้อนเหอก็กินยแค่เนไปใาได้แล้วตั้งต๊ะตั้งตว ก็ว่าให้านเมืม่่อรับไปลับ้ากับปากก่เนเด้อมาเลยเอขอขอบใจลายๆี่น้องยเนาะไตต้นี่น้องเพิ่นต้นรนเองยเนาะพังนึ่งเล่าแลวก็ได้ี่น้องยเนาะเดี๋ยมานอนยูนีกบเปพี่น้องเลย อันนี้ก็ลูกเล้วสี่น้องนอนเนาะอันนั้นก็พ่อแม่น่ะครอบสี่คนห้าคนใช้คนไปด้วยพี่น้องเลยอืมคือรถเตรียมสิครับชิโน่อีกแล่ไอ้หมดสิครับสิโน่อีกบ่อยหมดบ่ได้ครับเพราะว่านอนใช้ยังบ่ได้บ่นอนได้ดิพอเตียงกับพี่นา่งนอนกลับไปนอนนี่แหละจนนอนไม่ได้ เรามีกล <f> ุ่มเขียดในโตเบาเลยเอ้มีกลุ่มเขียดคือได้คือพวกเขาอยู่ในคือว่ามานั่งอยู่ในรถอันไหนก็นั่งถาเพิ่นนี้ถาผอจอยบ่โดยผอจอยปลาจ้าปลได้แต่แท้งน้องผอจอยนี่เลิกกูได้เนาะเก็บเกลื่อนเก็บคองมาแล้วก็ต้องมาอยู่ในบ้านในเมืองของไอ้หมดเนาะจะจะสิพาเราอยู่ใช้เมอแรงเนียเสิพาผัวอยู่ใช่ะ มาอยู่บ้านอยู nh ่เมืองเจ้านี่นอนอยู่ผมต้นนอนใช่หรอว่าไปเนาะก็แนอนอยู่ห่มอยู่ข้นงนอนนะบ่กวาดขี้ดินนอนเลยดดปักวาดขี้ดินนอนอยู่ในห้องละพี่น้องเยเนาะเพิ่นว่ะแค่กลัว่า Thì thằng thì, phò mẹ hay mạc à nó Cái mì tăng tè nông xa nổi, nông xa nhảy là cả hài na, Chị mì có họt phố lé, họt bẩn, okay. Cháu quên mấy hệt này hệt mạc nó Tăng okay. gia mì dù là cả, ưa cả bố nó Chị mấy hệt hài mạc, rồi Thầy say hài mạc Rồi สุดทางนี้ไปทางนั่นแล้วเนาะที่หาดใหญาจะพลอแม่แมตา,ตานไงอยังนี้ก็เลยกับนี่กันนเจ้าบอโดยเจ้าสีขายบ่กกับว่าได้ขายนี่ก็เพื่อนล้างนี่คือมาสางเอือกับขายไปตอนที่เกิดจะไปกรุงเทพแ,แล้วเพื่อนล้างนั่นเอือกับขายเออแบบขายไปต่อๆไปอยังแต่น้องชายยังเป็นงงเอื่อแล้วก็น้องชายหน่อยน้องชายใหไ่ไ ไปทำงานก็ได้ไปทีมงานดูบอลไปตามพ่อจ้อยไปแล้วก็เไปทีมงานกลับไปโดยไปถามไปถามเจ้าเนี่ะไปไปตามพ่อจ้อยเนาะไปไปหาบอลยูอ่ะเจ้าหน่อยคำนี่เจ้าไม่มีบอลยูเด้นี่ไมีแล้วมาเฮือนมาสั่นก็เหนยเหนยไมมีบอลยูอ่ะเนาะอยู่แต่ว่าเอาคิดเป็นงานไปถามพ่อจ้อยบ้านนี้เจ้าชิจูน้องข่อยได้บ่มาเห็นแบบนี้แล้วนะไปไปถามเราไป เดี๋ยวนเานะนเจ้าหันไปถามเบงผู้เป็นเนียคอ,อยจี่านี้แล้วบอกทีมงานนะ่ะ<ด>บอกว่าท่านี่ถ่าเด้อ<ด>จะเป็นสีกรับแล้วอาจา,กการนเจ้าก็โชคดีอยู่ดีไม่แห้งตั้งมกุกตั้งใจไม่เด้หมดเด้ดดอเกือบใส่เลยขาดไปแล้วขาดน,นึอ,องเนี่ยฝนอราเห็นเกือบเลยเกือบยังไม่ขาดก็ว่าเกือบขาด นำขาดตะคูนึงเลยเก็บก่อนอืน้ำถึงห้อยเอาหนามาก,กินนะ,ะไปตามเราเด้อตามพอจอยหาจะ่อน

<c oughs> ชิมึงดูชิมึงดูขพูดบอกต้นเชือกวะเอเอเาน้ำพอจ้อยหวานนี่เราพามาดูทีน้าเดี๋ยวนี้นี่แล้วไอขิยถาย,ถาย ว่าไปอะไรเ่าตอนเราแฝดว่าไปทั่วแล้วเลยมาว่าไปกับมันบ่แม่ละว่าวเองเนาะมาต้าไม่จ่อยสมบ้อหรือว่าในเดือนจ่อยมาหาจ่อยจ่อยเราว่าเราทีนอนได้หมดเลยนี่ให้พ่อจ่อยว่ามาอยู่น้าไรเนาะมาอยู่มากินทกับที่ให้ที่นาหงเกลจะมีบดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสิเนาะจะสิพาเราไปรับไปนอนในื้ไส้หมอแรงนะก็นั่งนั่งนั่งนี่นี่

ครับเรถ่ายจริงเมื่อชมดบ้านแม่นบอกไอ้หมดเมื่อคืนนี่ต่างคนกับแต่แบบคนเรามีกั้นพิกพลาดเนาะแต่เริมหมดกะ